สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังกับเพื่อนนะครับ โอ้โห รายการนี้เนี่ยไม่ได้ทำมานานมากๆเลยนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยผมเพิ่งไปเห็นคลิปหนึ่งมานะครับ แล้วมันน่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Backroom ซึ่งมันเป็นคลิปที่มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ่ายหนังสั้นแล้วเผลอหลุดเข้าไปในมิติที่กว้างสุดลูกหูลูกตาไม่สามารถหาทางออกมาได้ และเขาบอกว่าไอ้มิตินี้เนี่ยก็ไม่แน่ว่าเป็นเรื่องเล่า หรือว่าเป็นเรื่องจริงเป็นตำนาน ซึ่งเขาก็มีพูดกันในเว็บบอร์ดของฝรั่งนะครับผม และเขาก็บอกว่ามิตินี้เนี่ยสยองขวัญมากๆครับ ซึ่งมาจากช่อง Ken Pixel นะครับผมได้รับ verification ด้วยนะครับ มีติ๊กถูก เพิ่งอัปโหลดไปวันที่ เจ็ด มกรานี่นะ แต่ยอดวิวคนดูเนี่ยปาเข้าไป หก ล้านกว่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดของเรื่องเล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปครับ อืมเครื่องเทปนี่เก่ามาก
Sound. Camera. Rolling. All right, and action.
เกี่ยวอะไรมนุษย์ลิงอ่ะ
All right, cut. Cut. That was good. That was good, guys. All right, uh, that was good.
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
I'm thinking we get a wide angle, and then we're done. Okay?
All right. Yeah, cool.
เดี๋ยวเราไปถ่าย กว้างๆนะแล้วก็
Like how much further? Like
มันก็ เสร็จแล้ว
Uh, a little more. A little more.
that?
Yeah, yeah, that's Whoa!
ล้มแล้วก็แบบร่วงลงมาเลยเหรอ Backroom Backrooms ด้วยนะ Short film by Ken Parson โห ที่ไหนวะเนี่ย
Hello?
เหลืองไปหมดเลย
Hello? Hey guys. What is this?
อืม มันอึดอัดมากอะ มันไม่มีใครอยู่แล้วแม่งกว้างมากอะ
Hello?
หืม
Is someone there?
มีใครอยู่ไหม เห็นเลยแบบๆไม่รู้นะ แล้วเสียงแม่งแบบงือเรื่อยๆอะ เค
Whoa.
มีช่องรูเล็กๆด้วย มันมีสถานที่อย่างนี้จริงๆเหรอวะ ตะกี้ห้องสีเหลืองๆ คราวนี้ห้องสีเขียวๆ แต่ทุกอย่างคือเหมือนเดิมไม่มีคนอยู่แล้วกว้างมากๆ เชี่ยน่ากลัวสุดๆ
Can anybody hear me?
มีใครได้ยินฉันไหม
Hello?
เฮ้ยอะไรแบบๆอืม มันไม่หาสถานที่แบบนี้ที่ไหนวะเนี่ย เชี่ยโคตรหลอนอะ
Okay. Okay. What the hell? What the hell? Dark room.
เฮ้ย คนถือกล้องไม่พูดเลยหน่อยวะ <laughs> ไม่กรี๊ดหน่อย อ๋อนี่วิ่งมาทางที่มันร่วงมาแล้วมั้งโอ้โหเชี่ยห้องเยอะมากอันนี้เจอรูไอ้เหี้ยต้องลวงลงแล้วล่ะอ๋อมีบันไดอันนั้นห้องครัว <laughs> โหแม่งสภาวะนี้ไปทางไหนไม่ใช่บันไดแม่งก็ไม่น่าขึ้นไอ้ห้องก็ไม่น่าไปอ๋อแต่นี้เขาเลือกขึ้นบันไดนะเอ้าเหี้ยไฟปิดเฉยมีอะไรโผล่ตามสเต็ป <laughs> ไม่มีคราวนี้เป็นห้องข่าว อันนี้คือหน้าต่างเหรอ
Holy shit.
หรือก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
What the fuck is this place?
นี่มันที่บ้าอะไรกัน โอ้โห ก็ยังจะแบบกว้างสุดลูกหูลูกตาอยู่ดี เชีย
What the fuck? What the fuck? This isn't real. This isn't real. This, this isn't real.
เมื่อกี้ถ้าล่วงไปนี่คงตายเลยนี่เขาเลยเดินกลับเข้ามาใหม่ไหม ทางหนีไฟ โอ้ยเฮีย
You gotta be kidding me.
มึงล็อกกูเล่นใช่ไหมเนี่ย ไอห้องเหลืองนี่ก็ <laughs> ไม่ไม่น่าชื่อ backroom นะ ชื่อ yellow room นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่มันมีเสียงแบบซ่าตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่ามันซ่าจากเทปหรือว่าซ่าจากไอสถานที่ที่มันแบบเป็นเสียงซ่าๆ โคตรแบบ ขึ้น เวียนสมองมาก เฮ้ย เชี่ยตกใจหมด นี่คือเข้ามาหลบใช่ไหม ตัวเหี้ยอะไร อืม มีทางเดินเล็กๆน้อยๆเยอะแยะไปหมดนะที่นี่ อ๋อนี่ก็เป็นรูให้ล่วงลงไปปะเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย เอ้า มันมาอยู่บนอากาศอะ ตกมาตาย ไม่ตาย จบปะ จบ โอ้โห แม่งก็ถือว่าจบได้เจ๋งดีเหมือนกันนะ แล้วเราก็ไม่รู้นะว่าไอ้คนที่ร่วงลงมาเนี่ยมันตายหรือเปล่า เพราะกล้องมันเล่นก็จริง แต่คือ มันไม่ได้มีเสียงลมหายใจหรือว่ามีคนเก็บกล้องขึ้นมาหรืออะไรเลยอะแต่ก็คงรอดแหละ ไม่งั้นมันจะเอาคลิปมาอัพลง YouTube ได้ยังไงนะครับผม ซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นหนังสั้นแหละ เพราะว่า ตอนที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันก็ยังมี ฟอนต์ขึ้นมาอยู่เลยว่า Backroom แม่งแบบคลิปมีการตัดต่อ มีจังหวะผีโผล่พุ่งมาชนกำแพงอะไรคือมันก็เป็นเหมือนจังหวะหนังอะเอาจริงตอนวิ่งหนีเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดนะว่าพอมันวิ่ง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 เนี่ยแล้วมันจะหันไปดูสัตว์ประหลาดว่าวิ่งตามมาไหมเนี่ย คนที่วิ่งจริงที่กลัวจริงผมคิดว่ามันไม่น่าจะหันมาอย่างนี้นะเอากล้องแบบหันมาด้วยอะมันก็คงจะแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งต่อหรือเปล่าเอออันนี้มันกับมันก็เป็นจังหวะหนังนะนี่ผมพยายามจะคิดอยู่ว่ามันจะมีสถานที่แบบไหนที่มันคล้ายๆกับที่นี่ได้บ้างจะบอกเป็นหอศิลป์ ได้ไหมในตอนที่ยังไม่มีผลงานศิลปะวางอยู่หรือว่าเป็นมหาลัยแต่มหาลัยมันก็ไม่น่าหลอนขนาดนี้นะมันน่าจะมีคนอยู่บ้างหรือเปล่าแต่มันก็น่าคิดอยู่ดีว่ามันจะมีสถานที่แบบนี้จริงๆเหรอวะและรายละเอียดที่เว็บบอร์ดฝรั่งเขาเขียนมานะเขาบอกว่าไอ้ backroom เนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชั้นแล้วแต่ดวงว่าเราเนี่ยจะไปโผล่ที่ชั้นไหนอย่างในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันโผล่อยู่ที่ชั้นสีเหลืองกับชั้นสีขาวใช่ไหมแต่จริงๆเขาบอกว่าทั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชั้นเนี่ย คือแตกต่างกันหมดเลยไม่มีซ้ำกันเลยแล้วก็มีคนไปเขียนรายละเอียดชั้นต่างๆไว้เต็มเลยนะแต่มันก็น่าคิดนะว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะไอคนที่หลุดเข้าไปอ่ะมึงรู้ได้ไงว่าว่ามึงอยู่ชั้นไหน แล้วมึงจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชั้นมันก็คงไม่แบบไม่เวียนตั้งแต่ชั้นศูนย์ไปจนถึงชั้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรอกมั้งเพราะอย่างในที่เราดูในหนังเนี่ย คือมันมีหน้าต่างมีทางหนีไฟเยอะจริงแต่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันจะเยอะขนาดเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชั้นนะซึ่งผมก็เลยคิดว่าไอ้พวกดีเทลรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่ เสริมสร้างเติมแต่งจากจินตนาการของชาวเน็ตทำให้มันดูน่ากลัวอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงมันก็ดูสนุกดีเหมือนกันนะแต่หนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นคนแล้วก็ถ่ายแต่ห้องเปล่าๆเนี่ยแต่ผมว่าการสร้างบรรยากาศของมัน มันก็เป็นพื้นฐานความกลัวของมนุษย์อยู่แล้วนะการที่เราได้ยินเสียงแบบคอยรบกวนตลอดเวลาจนไม่มีสมาธิหรือการที่เราหลุดไปอยู่ในสถานที่ที่เราไม่รู้จัก ไม่เห็นทางออกเราก็มักจะได้ยินเสียงโหยหวน ดังอยู่รอบๆโดยที่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะตัวนั้นน่ะมันจะมาทำอะไรเรา เหมือนเวลาเราไป ที่แปลกๆแล้วก็เราก็ได้ยินเสียงที่เราไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรวะเสียงมันมาจากทางไหนเนี่ยผมว่าไอ้ มัวเหล่านี้แหละมันคือความกลัวพื้นฐานของมนุษย์อะนะและยิ่งตอนนั้นของหนังเนี่ยผมว่ามันเจ๋งมากๆนะกับการที่มันร่วงลงมาจากท้องฟ้าคือตอนที่มันร่วงลงมาเนี่ยคือมันเดินอยู่บนพื้นดินแล้วร่วงลงไปใต้ดินแต่พอมันจะหลุดออกมาได้เนี่ยแม่งไม่ได้หลุดออกมาจากพื้นดินอะแต่มันหลุดออกมาจากท้องฟ้าร่วงลงมาเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้คิดเอ๊ะไอ้ backroom นี่คือมันอยู่บนสวรรค์เหรอวะ และตอนที่มันร่วงลงมาสิ่งที่ผมคิดก็คือมันร่วงลงมาในยุค เวลาไหนอนาคตปัจจุบันอดีตหรือว่ายังไงซึ่งหนังมันก็ไม่ได้เล่าถึงขั้นนั้นหรอกครับแต่มันก็เหมือนแบบชวนให้น่าคิดสงสัยนะก็ถือว่าเป็นหนังสั้นเก้านาทีที่ผมรู้สึกว่า แม่งเจ๋งมากเลยนะเออและยิ่งตอนท้ายแม่งไม่ขึ้นเครดิตอะไรเลยนะแบบอยู่ๆจะจบก็จบดื้อๆเลยมันยิ่งสร้างความขลังให้กับคลิปนี้นะว่ามันเป็นเรื่องจริงเรื่องเล่าตำนานอะไรเงี้ยแต่ยังไงผมก็มองว่ามันก็คือหนังสั้นนั่นแหละครับผมแล้วเพื่อนๆที่ดูหนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังสั้นเอาคลิปอะไรมาดูไปพร้อมกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ